สวัสดีครับ วันนี้พบกับน้อง Tutulong สถาบันแฟนตาซีเวทมนต์กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในบล็อกนี้นะ ผมเปิดยกบล็อกอีกแล้วนะครับ จะเกิดสถานการณ์แบบคลิปที่แล้วหรือเปล่านะ ไปติดตามชมกันครับผม ก่อนอื่นก่อนใดนะครับ ก็มาดูก่อนว่าตัวอะไรบ้างนะนี่ฮะ นักดนตรีนะครับ นักมายากล นักล่าข้ามเวลานักล่าเวลานะ จอมเวทมนต์ดำปีศาจแห่งความรัก นักสมุนไพรแล้วก็นางฟ้านะครับ อันนี้คือผมใช้ Google Translate แปลมานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า ในส่วนของกล่องนี้นะ ผมจะได้ secret หรือเปล่านะครับ หรือมันมี secret ไหมวะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมจะได้ secret ไหมนะ โอเค เพื่อนๆคิดว่าตัวไหนเป็น secret นะครับ ลองเดากันดูนะ ตั้งแต่ตัวซ้ายสุดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ จนถึงขวาสุดตัวนี้นะครับ ตัวไหนจะเป็น secret นะ อยู่ในนี้แหละนะครับ อ่า secret อยู่ในหมู่พวกเรานั่นแหละ แต่อยู่ในบล็อกนี้ไหม มาลุ้นกันดีกว่า มา เรามาเปิดกันครับดัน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 มาลุ้นกันดีกว่าว่าเราจะได้ secret ไหมนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะ อ่า ก็ผมไม่ค่อยสมพงษ์กับ secret เท่าไหร่ <laughs> เออ เรามันคนดวงไม่ดีนะ เล่นอะไรก็ไม่ค่อยมีดวงเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าชีวิตนี้ฝ่าฟันด้วยฝีมือล้วนๆมาตลอดนะ ไม่ว่าอะไรก็จะไปแบบนี้ตลอดเลย ไม่ค่อยจะมีดวงเท่าไหร่นะครับ อยากมีดวง lucky กับเขาบ้างจังเลย เออ เราก็เป็นแค่แบบบุรุษดวงไม่ค่อยดีนะครับ มาดูกันว่าเราจะดวงดีไหมนะ อ่า โอเค มาลุยกันปึ๊บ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 ตึ้นตึ้นนะ โอเค มาแล้ว อ่า โอเค งานก็ สวยตามต้นฉบับนะครับปึ๊บผมว่ามีหกกล่อง อุ๊ยทำไมเรียงแบบนี้วะ ผมให้ดูก่อนนะ นี่คือการเรียงตัวของเขาครับ เห็นไหม นี่ อันนี้เรียงเหมือนกัน อันนี้เรียงไม่เหมือน ก็คือพูดง่ายๆคือหกกล่องเนี้ย ตำแหน่งการเรียงมันไม่เหมือนกันครับ มันเหมือนสอง เหมือนสองคู่ อีกสองคู่ไม่เหมือนกันนะ โอเค ไม่เป็นไร หยิบก่อนเลยดีกว่า ปึ๊บ โห กล่องใหญ่กว่าเวอร์ชันแรกอีกอะ กล่องใหญ่มากครับ นี่ แล้วก็ อ่า ผมขอขยับนิดนึงนะ ให้ดูงานครับ ตัวงานเนี่ยนะ ก็เป็น spot ยู วี สวยงามเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะ เรียกว่าใคร อุ๊ย อ๋อ นี่คือ secret แน่เลยเนี่ย นะครับ เดี๋ยวขอให้ดูอัตราส่วนก่อน เออ ตะกี้มันมีอัตราแรก อัตราส่วนด้วยนี่นะเนาะ หนึ่งต่อเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบสองเหรอ โอกาสเท่าไหร่อ่ะ หนึ่งบล็อกมีหกกล่อง ก็หนึ่งในสิบสอง โอ้โห นี่ก็คือตัว ตัวคลาสสิกหกตัวนะ อ่ะ มาดูกันว่าเราจะได้ secret ไหมนะครับ ตึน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 
อื้อหือ
มันก็มีมาให้ทำไมไม่รู้เนาะเนี่ยอุตส่าห์มีจุดแกะให้นะผมก็จะลองจะแกะจุดดูใช่ไหมสุดท้ายก็กาวติด คือเขาทากาวซะแบบว่าผมก็แกะไม่ได้อยู่ดี เออ ให้มันได้อย่างนี้สินะอ่ะตัวแรกธรรมเนียมของเราเหมือนเดิมครับเราจะแกะให้ทุกคนดูก่อนนะว่าในกล่องของ บล็อกเนี้ยครับน้องน่ารักยังไงนะครับ ถุงใหญ่กว่าเดิมอีก ปึ๊บ อุ้ยมาถึงก็สีม่วงเลยอ่ะ อ้าว secret ไม่ใช่ นะเดี๋ยวผมขอจัดกล้องแป๊บนึงครับ ได้น้องตัวนี้ครับผม ตะกี้เราพูดว่าตัวอะไรนะ น้องตัวเนี้ย นักล่าเวลาปะ ไม่ใช่จำไม่ได้แล้ว <laughs> เพิ่งเขียนไปเองลืมแล้วเนี่ย เออ ขอเช็คชื่อแป๊บ นักมายากล ระเบิดกลเกินพรรณนากระชากวิญญาณ นะครับโอเค โอ้หน้าตาพ็อปน่ารักโอ้หางดูหางดูหางฟุฟฟี่ฟัฟฟี่เขาสิครับ อืมตัวนี้ก็หน้าตาน่าจะมีเรตติ้งที่ค่อนข้างดีนะอ่า พ็อปก็ปานกลางนะครับแต่ว่า ความน่ารักนี่ให้เต็มสิบเลยตัวนี้นะครับ เอาจริงเวอร์ชันนี้ก็ดูสวยกว่าเวอร์ชันที่แล้วเหมือนกันนะเนี่ยอืมนะแต่เขาดูแบบ ไม่รู้สิ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะมาดูการ์ดดีกว่า โอ้การ์ดก็สวยกว่าด้วยนะเนี่ยนี่ครับ นักมายากลนะครับ Tutulong แฟนตาซีสถาบันเวทมนต์ ตัวถัดไปครับตัวถัดไปมาดูกันดีกว่า อ่ะ อ่ะเปิดตัวต่อไปดีกว่าครับปึ๊บ เนี่ยมันมันแกะนะแกะแล้วมันก็เป็นกาวแล้วก็ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันมันช่วยผมในการแกะไงเลย <laughs> ดูมันทากาวดิเออผมไม่รู้ว่าผมมันจะช่วยอะไรผมนะตรงเนี้ยนะ ใครมีเทคนิคการแกะที่ดีกว่านี้นอกจากใช้คัตเตอร์ตัดอะน่าจะดีกว่านะครับอันนี้โอเค ช่างมันแล้วกัน อันนี้อ้าวเฮ้ยการไม่มีอ้าวหลุดมาแล้ว ตัวนี้คือ นักนักล่าเวลาใช่ไหมตัวที่สามใช่ครับตัวนี้ครับน่านักล่าเวลานะผมไม่รู้ว่ามันแปลว่านักเดินทางข้ามเวลาหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะแต่ว่าในนั้นมันแปลแบบนั้นนะมีฟันเฟืองด้วยเห็นไหมนี่นี่นี่มีฟันเฟืองด้วยเรียกว่ากิมมิกน่าสนใจดีนะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วผมแกะให้ทุกคนดูเลยดีกว่านะ รู้ๆกันไปเลยเซตนี้นะครับอันที่แล้วไม่ได้แกะให้เนาะแกะแค่ตัวเดียวช็อกซีนีมาด้วยได้ฝาแฝดด้วยนะครับ อันนี้ก็แกะไปเลยแล้วกันนะจะได้รู้ๆกันไปนะปึ๊บ โอ้ยโอ้โหอ้าวสีไม่ตรง เอ๊ะไม่ใช่ว่ะเดี๋ยว เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยอ้าวทำไมการ์ดเป็นแบบนึงตัวแบบนึงมะ อีกแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ย นี่พลังจีนครับผม <laughs> คือเปิดตัวนี้มาสการ์ดเป็นใบนี้ตัวเป็นแบบนี้ครับอ้าวงงเลยครับ อ้าว เฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า เดี๋ยวผมจะได้ฝาแฝดอีกหรือเปล่านะ ถ้าได้ฝาแฝดอีกนะครับผมเรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่ <laughs> อะไรครับเนี่ย เออ เนี่ย เอานี่ตัวนางฟ้าเหรอ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี่ตัวนางฟ้านี่หว่า อ๋อ ไม่ใช่ตัวซ้ายครับ นี่ตัวนางฟ้าครับ ตัวนี้ฮะ ตัวมุมเนี้ย เนี่ย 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 ตัวนี้ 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 ได้ตัวนางฟ้าครับ น้องนางฟ้าครับ เพราะมีไอ้ ไอ้แหวน วงแหวนกระชากวิญญาณนี่ด้วยฮะ เอ้า แล้วมัน แล้วมันบิดงอเลยเนี่ย เออ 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 น้องตัวนี้ตัวนางฟ้าครับ อ้าว ถ้าตัวนี้ตัวนางฟ้าแล้ว น้องหนูนี่ล่ะ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน เดี๋ยวนะ ไอเซตที่แล้วเนี่ย ก็ยังไม่ได้แกะด้วย <laughs> ตัวได้ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> เออเว้ย เซอร์ไพรส์นะเนี่ย เนื้อในกับตัวไม่เหมือนกันด้วยครับ epic ครับผม อ่ะตะกี้เหมือนจะในกล้องไม่เห็นนะนี่นี่มีตัว วงแหวนนางฟ้าเนี่ยผมถ่ายอย่างงี้ใช่ไหมไม่เห็นเนาะนี่ครับ วงแหวนนางฟ้านะครับ เขาต้องมาวางแบบนี้ข้างหน้า แล้วก็ต้องดัดลวดนิดนึงนะให้มันเป็นวงแหวนนางฟ้า โอเค ไปตัวถัดไปดีกว่า ชักหวั่นใจแล้วสิว่า เราจะได้อะไร เออ เอ้ยขาด โอ้ย เรียกว่าอะไรดีอะเซอร์ไพรส์ไหม อืม คือ บางทีเราอยากจะได้แค่ครบเซตเนาะ แต่พอว่าจะอยากจะได้ครบเซตปุ๊บ มันให้แบบหลุดโผมาอีก โอ้โห นี่ขาดฉีกขาดเลย เอาไม่ออกเลยอะ อืม ผมต้องตัดแล้ว แต่ตัวไอตัวตัดมันไม่ช่วยอะไรเลยอะ ต้อง ต้องตัดเอง อืม อ่ะ ตัวนี้เป็นนางฟ้าครับ อ่ะ มารู้กันดีกว่าว่า ถ้าเปิดตัวนี้เป็นนางฟ้าแล้วได้ตัวนี้นะ แสดงว่า แสดงว่ารอด เขาแค่ใส่สลับกันนะครับ แต่ถ้าเปิดมาแล้วไม่ใช่นะครับผม นั่นไงนางฟ้าเบิ้ล แตวแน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 ว นางฟ้า นางฟ้า นางฟ้ามาสองตัว รอบนี้หารอบที่แล้วเนี่ยเราได้การ์ดซ้ำด้วย รอบนี้เราไม่ได้การ์ดซ้ำครับ แต่เขาใส่มาผิด นะ เค เคเลยล่ะ นี่เราได้นางฟ้ามาสองตัวเป็นไงล่ะ ถ้าใครไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับผม เราเจอกันอีกแล้ว เราเป็นคู่แท้กันนี่นะ คู่แท้แต่มาป่วนนะครับ ใครเกิดทันนี่ไม่เด็กแล้วนะเนี่ย อ่ะมา ฟึบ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  เรา สวัสดี เราเจอกันได้ไงอ่ะ ผิดบล็อกกันแน่เลย สงสัยเราจะใส่ถูกใส่ผิดมาละ แต่เราเป็นคู่แท้กันแน่เลย เราเจอเลยเจอกันนะ คู่แท้ ฝาแฝดครับผม ไปต่อดีกว่า โอเค เราได้ปริศนาไขกระจ่างนะว่า คู่นี้นะครับ โดนสลับตัวกัน คุณแม่น่าจะนกกาเหว่า นะครับผม ไข่ไว้ให้แม่กาฟักนะ ก็เลยโดนสลับตัวกันนะครับ พีคอีกแล้ว ฮึบ มา เราจะมีพีคอันนี้อีกไหมมาดูกันครับ เรื่องราวสุดยอดแห่งความพีค พีค ฮึบ อ่ะ อันนี้ได้ซักคิวบัสนะ ถ้าจะเป็นสาวซักคิวบัสนะครับ อ่ะ ไม่ผิด ตัวนี้ไม่ผิดโผครับ ตัวนี้น่ารักดีนะ เขาก็สวย แล้วก็มี อ่า โบ มีตัวบวกนี่ เป็นกางเขนด้วยนะ อืม ตัวนี้ก็พ็อปค่อนข้างน่ารักดีนะครับ เนี่ย หางก็ ฟัฟฟี่นะ น่ารัก นุ่มฟูเชียว นี่ โอเค ตัวโบนี้ก็ต้องไปจัดอีกทีหนึ่งเนาะ ถ้าใครจะแบบแต่งให้สวยๆนะ จัดโบอีกทีนะครับ ตัวนี้ไม่ซ้ำครับ ตามตรงต้นฉบับ ตรงต้นฉบับนะ ตัวถัดไป ฮึบ กล่องนี้ เรามาดูกันว่าจะได้จอมเวทเวลาหรือเปล่า ถ้าขอให้สลับอีกสักรอบก็ยังดีเปล่าอ๋อไม่ เดี๋ยวช่างมันละ ไม่รู้แหละ ไม่รู้อะไรแล้วเนี่ย ตอนนี้ช่างมันเถอะ เอาอะไรก็ได้ เออ สุดท้ายก็ต้องไปซื้อ ซื้อเก็บน้องตัวเพิ่มนะ เพราะว่าเราจะเก็บยกบล็อกไง แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ได้ ไม่ได้ยกบล็อกตามที่เรา วาดหวังไว้นะครับ ก็ต้องมานั่งเก็บตัวเพิ่มหรือว่ามาเทรดแลกกันนะ โอเคครับ ฮึบ อ่ะ ดูการ์ดไปเลยก็ได้มั้ง ไม่ได้มีอะไรให้รู้สึกหวือหวาแล้ว เอ้า ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ตัวแรก น้องตัวแรกนั่นเองนะครับ อ่ะ มาเปิดนักดนตรีกันดีกว่า นี่ นักดนตรีครับ เอาจริงๆมันไม่ค่อยเหมือนนักดนตรี โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้น่ารัก มีไอ้พวงพวงนี่ด้วย แต่ว่าทำไมมันไซส์ไม่เท่ากัน เนี่ย อันนึง อันนึงยาวกว่า อันนึงสั้นกว่าเนาะ ก็น่ารักดี อันนี้เหมือนมีต่างหูนะ เนี่ย มีตุ้มหูมาตรงนี้ครับ น่ารักดีครับ อ่า แล้วก็มีดาวด้วย อ่า หางก็ออกจะเป็นสีเดียว อันนี้ผมว่าดูเรียบๆนะ แต่ว่าสวยงามคลาสสิกนะครับ ตัวนี้ แต่ใบหูเหมือนไอ้นี่เลยอะ เหมือนตัวมอสเลยอะ ผีเสื้อกลางคืนอะ อืม ดีไซน์ก็ภาพรวมดูคลาสสิกดีครับ ข้างบนก็เหมือนหมวกหมวกหูเมดนะ อันนี้ครับ โอเคครับ ไปต่อตัวสุดท้ายดีกว่าครับ จะมีอะไรช็อกวงการ cinema อีกไหม มาดูกันนะ กล่องนี้บุบที่สุดนะครับ ผมเห็นตะกี้ตั้งแต่แรกแล้ว ผมก็เลยเก็บไว้ก่อนนะ มา ฟืบ โอเค มา เปิด ปึ๊บ อะไร ตัวไหนเอ่ย ฟับ อ่ะ ไม่หลุดโผครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็เปิดดีกว่า เราพบเรื่องช็อก cinema ไปแล้วก็ตามนี้ครับ อันนี้ก็ไม่น่าหลุดโผหรอก เห็นไหม ไม่หลุดโผครับผม แรป ได้น้อง อุ้ย ตัวนี้ก็น่ารักดีแฮะ มีพิวพิววิววิวด้วย อะไรก็ไม่รู้ริ้วริ้วพิวพิวเนี่ย ระยงระยางเหมือนหนวดปลาหมึกนะ โอเคครับ ตัวนี้ก็ไม่หลุดโผครับ ขนฟุบฟี่จริงๆนะครับ แล้วก็ใบหน้าที่ค่อนข้างสวยเป็นใบไม้ด้วยนะ ตัวนี้นะครับ นี่นักสมุนไพรนะตัวนี้นะ นี่เป็นดอกไม้ด้วย สวยงาม ตัวนี้ออกแบบได้ค่อนข้างดี ผมว่าสวยงามมากนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ได้เจอตัว secret แถมน้องตัวนี้หายไปด้วยนะ น่ะน้องข้ามเวลาข้ามเวลาไปไหนก็ไม่รู้ด้วย ก็คือผมก็ไม่เจอด้วยตอนนี้นะ เราต้องไปตามหาที่อื่นแล้วครับ เดินทางข้ามเวลาไปที่อื่นแล้วนะสำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะรีวิวอะไรนะ คอยจำชมกันได้ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม ทำไมซ้ำเนาะไม่เข้าใจ แล้วเจอกันครับ